เผยเรนเดอร์ HONOR 300 Ultra มาพร้อมเลนส์ Periscope และจอโค้ง ล่าสุดได้มีเรนเดอร์ของ HONOR 300 Ultra เผยมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยจอแม่นที่จีนอย่าง Digital Station ได้เผยสเปค HONOR 300 Ultra ว่าจะมีความคล้ายกับ 300 Pro มาก ๆ เลยครับ แต่จะเห็นความต่างเพียงอย่างเดียว ในตอนนี้ก็คือเลนส์ Periscope ที่เลนส์กล้องด้านขวาครับ ส่วนในเรื่องของการใช้ชิปเซตในรุ่น Ultra ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับว่าจะขยับขึ้นไปเป็นชิป Snapdragon 8 Elite เลยหรือไม่นะครับ เพราะ 300 Ultra นั้นใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของตัว Ultra เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ